มาทอดกฐินที่อำเภอนายายอามครับ ตอนนี้คือเราเดินเล่นเนาะ เดินเบิง สวนทุเรียน สวนกล้วย ธรรมชาติ นี่เสียงเพลง ธรรมชาติที่สวยงามมากเลย เฮามาตอนนั้นฝนบ่ตกเลยเนาะ มาปีนี้ผันฝนตกดีพอรู้ เอาตะกี้ฝั่งนี้มันเป็นสวนยางแม่นบ่
ใช่
วันนี้กูกลายเป็นสวนกล้วยเบิ่งสวนกล้วยพี่น้อง กลายเป็นสวนกล้วยเลย ตะกี้เฮามาตะกี้เดี๋ยวนี้เป็นสวนยางเนาะ
กล้วยไข่ น้ำน้ำน้ำ นกนก
นกอู้นก ตะกี้เป็นสวนยางเนาะ ธรรมชาติ ย่ายนั้นแล้วผันว่าอัน ย่ายนั้นแล้วผันว่าอัน มันจะเป็นทุ่งนาแล้วก็น้ำท่วมแม่นบ่ แต่อันนี้มันบ่ได้ท่วม โอ้โหพี่น้องเบิ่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 งทะเลหมอกเนี่ย เป็นภูเขาโอ้โห
ปกติได้น้ำ โดนฝนไง
ตะกี้มันเป็นสวนยางไหมวะ
ใช่เป็นสวนยาง
บ้านคลองบอนหมู่ที่3ตำบลสนามชัย
เป็นสวนกล้วยซะแล้ว
อันในกล่องนี่อาจสิบ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ว่าของจริงเขาสุดยอดอลังการ เอาพรีเซนเตอร์ ยังไปสุดเถาะ วัดสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี
ที่หมาเห่าเรา
อยู่ไสอยู่เขามาถอดกฐินเด้ออยู่แถวไหนอยู่ เขามาถอดกฐินเด้อ ผู้ใดอยู่แถวจันทน์มาหาเขาแน่เขาอยู่เขาถอดกฐิน <laughs> นี่อำเภอนายายอาม สวนทุเรียนตะกี้หมองนี้มันเป็นเฮามาตะกี้มันเป็นปลาบักทั่วเนาะ บักทั่วฟักยาวพอมาเดี๋ยวนี้ปุ๊บมันเป็น ป่าบักทุเรียน
อันนู้นเป็นยางเป็นกล้วยกันแล้ว
วัดสนามชัยอีหยังน้ำมาจะใส่คือหลายพะโล้
น้ำปลา
อำเภอนายายอาม
เขาเด้
จังหวัดจันทบุรีเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวให้มันเดี๋ยวสัก3 นาทีอยู่ใส่อยู่เขามาถอดกฐินเด้ออยู่แถวไหนอยู่ เขามาถอดกฐินเด้อ ผู้ใดอยู่แถวจันทน์มาหาเขาแน่เขาอยู่เขาถอดกฐิน <laughs> อำเภอนายายอาม เดี๋ยวเหยียบไม่หักไปนั่นลงตกลงพอดีเลยนะ